สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC พระเครื่องท่านนะครับผม พบกับโจแจนพระเครื่อง EP ที่ 342 ได้พระบ้านๆมาหนึ่งชุดนะครับ มาแบ่งปันพี่พี่ FC ครับ สนใจชื่นชอบพระองค์ไหนโทรมาปิดโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0892141595 นะครับ มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มาดูพระองค์แรกเลยครับ นี่ครับ พระองค์แรกนะฮะเป็นหลวงพ่อเงิน นี่ครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ น่าจะเป็นพระ หลวงพ่อพิมพ์นิยมหรือเปล่าครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยนะครับ แน่นมากรายการแรก นี่ครับรายการที่หนึ่งนะครับ อยู่ในกรอบเลยนะครับ พระนี่ฮะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่หนึ่งนะครับ นี่ ดูนะครับ ดูครับ นี่ฮะ เป็นหล่อแบบ คลาสสิก ตามซอกลึกๆนะความเก่าเขานะครับ นี่ฮะ พระสภาพอาจจะใช้มาครับ ขี้ไคลขี้เหงื่อ นี่ฮะ ติดตามซอกมานะครับ แล้วดูใบหน้าท่านนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ แล้วใต้ฐานนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ นี่ โอ้สวยงามครับ นี่ครับ นี่ อันนี้เอาขออนุญาตเปิดที่เอา400 บาทนะครับ รายการที่หนึ่งหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ รายการที่หนึ่ง นี่นะครับ ใต้ฐานนะครับ สวยคลาสสิกเดิมๆครับรายการที่หนึ่ง400 บาทครับ ต่อไปรายการที่สอง รายการที่สองนี้ครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินวัดขวางนะครับ วัดขวาง นี่ฮะคาบความเก่าเขานะครับ วัดขวาง นี่ พระโหดูความเก่าเนี่ย นี่ฮะพิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์ หน้าแปะยิ้มครับ นี่ฮะความเก่า ตรงนี้จะมี การตอกโค้ดตัวหน้าไว้นะครับ นี่ฮะ ถ้าตอกโค้ดตัวหน้าอย่างนี้นะครับนี่ความเก่าเขานะฮะจะเป็น พระนิยมเลยนะครับ นี่ วัดขวางสวยเดิมครับ พระนี่ฮะ เริ่มหายากแล้วนะครับ วัดขวางเริ่มเก็บสะสมกันเยอะนะครับ นี่ฮะเอา400ครับผมวัดขวางนะครับ นี่ฮะ โอ้หายากจริง นี่ครับ นี่ต่อโค้ดนิยมนะครับ นี่ฮะตัวหน้านะครับ นี่ฮะเอา400 บาทรายการที่สอง ต่อไปรายการที่สามครับ อันนี้เป็นพระซุ้มกอนะครับ ไม่มีกระหนกครับผม นี่ฮะ ดูตามซอกของเขานะครับ มีคราบ คล้ายๆคราบขี้กุคราบดิน ฝังอยู่ตามองค์พระนะครับ นี่อู้พระ นี่ฮะ ด้านหลังนะครับ ความเก่าเขาได้เลยนะครับนี่ฮะ พระซุ้มกอไม่มี ข้างกระหนก สวยเดิมๆนี่ฮะ เอา350ครับผม รายการที่3นะครับ350ต่อไปรายการที่4ครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จนะฮะ สมเด็จดูนะครับน่าจะเป็น เกศบัวตูมครับ แล้วดูมวลสารเขานะครับเห็นไหมมวลสารตรงนี้ กระเทาะหน่อยนึงนะครับ แต่ผ้านี้มองตรงว่าแห้ง สวยครับดูตัวตัดด้านข้างนะครับเนี่ยข้างได้อีกนะครับ ด้านหลังครับรอยปีแยะเป็นธรรมชาติครับเห็นไหม เนื้อก็จะมีรอยจ้ำจ้ำจ้ำอย่างเงี้ย นี่ฮะแล้วมีมวลสารแซมอยู่เต็มองค์พระเลยครับ นี่ฮะ โอ้ยอย่างนี้แบบ เก่าคลาสสิกจริงๆครับ นี่ครับ เอา400นะครับพระองค์นี้นะฮะ400 บาท ดูด้านหลังครับโอ้สวยงามจริงครับ400 บาทครับรายการที่4ต่อไปรายการที่5ครับ รายการที่5อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับน่าจะเป็นพิมพ์นิยม นี่นะฮะ อาจจะโดนใช้มามั่งครับ นี่ครับตามกาลเวลาครับพระ ตามสภาพนะครับผม นี่ใต้ฐานครับโอ้ใต้ฐานอย่างเงี้ย นี่ฮะมีเม็ดขี้เบ้าฝังอยู่1เม็ดนะครับนี่ฮะธรรมชาติเขา เป็นพระ ดูนะฮะ เอา350ครับรายการที่5นะครับนี่ฮะหลวงพ่อเงินองค์นี้ครับ350ครับโอ้จัดไปครับ350ต่อไปรายการที่6ครับ รายการ6เป็นพระสมเด็จนะครับอันนี้ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ ดูความเก่านะครับ มีเม็ดนะครับเม็ดมวลสารเขาโอ้โห นี่ฮะได้มาแบบนี้นะครับนี่ครับแบ่งปันพี่ FC นะครับ สนใจชื่นชอบยังไงก็โทรปิดได้นะครับเนี่ย นี่เม็ดดำเม็ดแดงนะครับนี่ฮะเม็ดขาวเม็ดขุ่น นี่เม็ดดำครับนี่ฮะ นี่ครับ ตรงนี้นะครับเอา350ครับรายการที่6นะครับนี่ฮะ350จัดไปครับรายการที่6ต่อไปรายการที่7ครับ ที่7อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ฮะดูมือนะครับเห็นไหม ดูใบหน้านะครับอันนี้ น่าจะเป็นพิมพ์นิยมครับ สภาพก็นี่ฮะตามกาลเวลาครับ พระ ดูนะฮะใต้ฐานนะครับ โอ้สวยจริงๆครับนี่ฮะ รายการที่6เอา350ครับรายการที่6นะครับ รายการที่7ครับ350รายการที่7รายการที่6ผ่านไปแล้ว ต่อไปรายการที่8ครับอันนี้เป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จองค์นี้น่าจะเป็นพระ คิดว่าน่าจะเป็นพระเก่าครับพระฝนมา ดูร่องรอยนี่ฮะการ นี่ฮะหรือแกะพิมพ์ใหม่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าแกะพิมพ์ใหม่ก็โหเก่านะครับเนี่ย เห็นไหม เนื้อนะครับด้านหลังครับเนื้อเขาจะออก นี่ฮะ หนึกนุ่มครับ น่าจะเป็นพระสมเด็จแกะพิมพ์ใหม่ นี่ฮะ ดูนะครับแกะแบบไม่ค่อยสวยอะ การแกะการเซาะอะไรยังเห็นพอลางๆครับนี่ฮะ แต่เป็นพระสมเด็จแน่นอนครับเนื้อพระสมเด็จนะครับ เอา350ครับผมพระสมเด็จแกะพิมพ์ใหม่นี่ฮะ องค์เล็กน่ารักมากดูไปนิ้วโป้งนะครับนี่ฮะขนาดนี้เอง นี่ฮะเล็กๆน่ารักไม่เล็กเท่าไหร่ครับ อยู่ขนาด หัวแม่มือครับผม แต่เนื้อเขานี่ปึกเลยนะฮะเอา350ครับรายการที่8นะครับ ต่อไปรายการที่9รายการที่9นี่ครับ อันนี้ นี่ฮะรูปหล่อ พิมพ์ขี้ตานะฮะ ดูนะครับ พระขี้ตาองค์นี้นะฮะเป็นพระที่ค่อนข้างสภาพ นี่ฮะใช้มามั่งครับดูร่องรอยความเก่านะฮะเนี่ย หน้าอาจจะลื่นๆแต่ความเก่าเขาได้นะครับนี่ ตามซอก ยังมีผิวแบบความเก่าเขาได้ ดูใต้ฐานนะครับนี่คร่าวๆนะครับใต้ฐาน เลี่ยมมาอย่างนี้เลยฮะนี่ฮะ ดูด้านหลังครับด้านหลัง นะครับโอ้พระอย่างเงี้ยนี่ นะครับ โอ้ยเนื้อ มีตะเข็บด้วยนะครับเนี่ยเห็นร่องรอยตะเข็บ นี่ฮะ โอ้สวยงามครับผ้านี้ นี่ครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับดูนะแข้งคมๆอย่างเงี้ยนี่ฮะ เราดูนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตเปิดที่เอา550นะครับนี่ฮะขออนุญาตเปิด550ดูนะฮะพระองค์นี้มีมิตินะครับ แล้วดูคลาสสิกมากเนี่ยพระเขา ใช้มา นานพอสมควรนะครับนี่ฮะ แต่ผิวพระวันนะโอ้โห ดูซอกนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ550แบบดูตรงใบหน้าที่เกิดการใช้มาลื่นๆครับเห็นไหมเนื้อเขาจะเป็นอย่างนี้ นะครับเกิดแวววาวเนี่ยโอ้โหอย่างเงี้ยดูง่ายครับ550รายการที่9ครับต่อไปรายการที่10ที่10มาครับ เอานี่ดีกว่าครับที่10อันนี้เป็นพระกิ่งครับนี่ฮะพระกิ่งชุบนิกเกิลนะครับเป็นหลวงพ่อสง่าอันนี้สายราชบุรีไม่ควรพลาดนะครับนี่ฮะ หลวงพ่อสง่านะครับนี่ฮะวัดบ้านหม้อครับ วัดบ้านหมอนะฮะ นี่ฮะหอมอหมอ นี่ครับ เป็นรุ่น อะไรส่งน้ำ นี่ฮะ86 ปีท่านนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ แท้ดูง่ายครับภาพนี้ สายราชบุรีไม่ควรพลาดนะครับ นี่ฮะหลวงพ่อสง่าวัดบ้านหมอนะครับ เป็นกิ่งที่ค่อนข้างมีความนิยมอีกรุ่นหนึ่งครับอันนี้น่าจะเป็นเนื้อทองแดงชุบนิกเกิลนะฮะ สวยเดิมครับอันนี้เอา550ครับผมนี่ฮะขออนุญาตเปิดที่550นี่ฮะ จะเป็นพระใหม่แต่โหแรงในพื้นที่นะครับนี่ฮะ หลวงพ่อสง่าวัดบ้านหมอพระกิ่งนะครับ กิ่งดังนะครับ เห็นไหมครับโอ้โหดังกังวานนะครับ นี่เอา550ครับรายการที่10ต่อไปรายการที่11ครับหลวงพ่อทองดำวัดท่าทองครับอันนี้หลุดจองนะครับมาแบ่งปันพี่ๆ FC ใหม่ครับอันนี้เป็น กระไหลทองกรรมการนะครับนี่ฮะสร้างน้อย มีเกศาท่านด้วยครับรุ่นแสยิด99หลวงพ่อทองดำวัดท่าทอง นี่ฮะ นี่ครับ หลวงพ่อทองดำวัดท่าทองจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับนี่ฮะ เป็นผ้าที่สวยงามน่าเก็บสะสมอีกองค์หนึ่งครับเอา450ครับอันนี้เอา450นะครับ สวยงามครับกระไหลทองเนี่ย เต็มเป๊ะเลยกระไหล ต่อไปรายการที่ 12อันนี้เป็นพิมพ์ ขี้ตานะครับขี้ตาสี่ชายเล็กนะครับนี่ฮะ น่ารักมากครับพระองค์นี้นี่ฮะ สวยเดิมๆครับดูตามซอกนะครับนี่ โอ้โหแล้วพระนี่ฮะ ตามซอก ความเก่านะครับ ก็เป็นพระที่แบบ นี่ฮะ ตามกาลเวลาครับอายุของท่านก็ ที่สร้างพระมาโอ้โหเป็น100 ปีแล้วมั้งครับนี่ฮะ นี่ครับก้นก็จะเป็นรอยยุ่มๆเดือดอย่างเงี้ย นี่ฮะขี้ตาสี่ชายเล็กนะฮะ เห็นไหม น่ารักจริงพระแบบ สวยครับพระองค์เนี้ยคมชัดหมดเลย ดูนะฮะเห็นไหมริ้วจีวรลึกๆก็ยังเห็นสา ความเก่าเนี่ยลึกๆสนิมความเก่าเนี่ย นี่ฮะ นี่ครับขออนุญาตเปิดที่เอา500 บาทนะครับนี่ฮะ500 บาทครับรายการที่12สี่ชายเล็กต่อไปรายการที่13ครับ13เป็นพระสมเด็จนี่ฮะสมเด็จ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ นี่ฮะพิมพ์ใหญ่แล้วก็เป็นพระที่เนื้อแห้งครับแห้งเก่านะฮะนี่ฮะ เป็นมวลสารเต็มไปหมดเลยครับเอา ตรงนี้ขออนุญาตเปิดที่เอา400 บาทนะครับนี่ฮะ ชื่นชอบยังไงก็โทรมาขอรูปเธอมาปิดกันได้นะครับผม เห็นไหมเนื้อความเก่าเขาโอ้โหสุดยอดเลยครับนี่เห็นไหม นี่ฮะ ธรรมชาติเขา เอา400 บาทครับรายการที่13นะครับ นี่ฮะ การที่13 400 บาทต่อไปรายการที่14ครับ อันนี้ขุนแผนเนื้อผงน้ำมันหลวงพ่อกลวยสภาพใช้ครับองค์นี้นะฮะ นี่ฮะเอา400ครับผม พระใช้มาครับแต่พุทธคุณนี้ครับนี่ฮะพุทธคุณก็ สุดยอดเลยนะครับนี่ฮะ ใส เมตตาพุทธคุณ นี่ฮะ มหาเสน่ห์นะครับ นี่ อันนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ นี่ครับ โอ้เก่าคลาสสิกเอา400ครับผม นี่ฮะ หลวงพ่อกลวย ขุนแผนหลังกุมาร ต่อไปรายการที่ 15อันนี้หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับนี่เลี่ยมกรอบเก่ากรอบวินเทจกรอบโบราณนะครับนี่ฮะ พระอาจจะสภาพใช้มามั่ง แล้วก็นี่ฮะ โอ้โห ดูใต้ฐานนะครับเห็นไหมช่อชนวนก็ยังเห็นอยู่ นี่ฮะ เก่าด้วยนะครับ เอา350ครับผมรายการที่15นะครับ ต่อไปรายการที่16ครับ สมเด็จเส้นได้นะฮะนี่ครับ สมเด็จเส้นได้ คลาสสิกอย่างนี้ แล้วก็นี่ฮะความเก่าเขาได้เลยครับ สมเด็จเส้นได้ นี่ฮะ โอ้คลาสสิกมาก นี่นะครับ นี่ฮะเอา400บาทครับสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะฮะจัดไปครับรายการที่16ต่อไปรายการที่17ครับ17เตาหลวงพ่อเงินครับนี่ฮะหลุดจองนะฮะ หลุดจองก็เอามาแบ่งปันพี่ FC ที่ปิดไม่ทันนะครับนี่ฮะ เต่าหลวงพ่อเงิน สวยจริงๆครับ ดูนะครับเห็นไหม โอ้โหดู ความเก่าเขานี่ฮะเหลืองอมเขียวนะครับอยู่ในกรอบวินเทจกรอบโบราณเนี้ยเนี่ย กรอบสมัยโบราณนะครับเลี่ยมอย่างนี้เลยฮะไม่กล้าแกะครับผม นี่ฮะสวยหล่อ น่ารักมาก450ครับผมรายการที่17นะครับต่อไปรายการที่18นี่เป็น หลวงปู่ทวดครับนี่น่าจะเป็นอาจารย์นองครับผมนี่ฮะหลวงปู่ทวดอาจารย์นองครับรูมกลมนี้ นี่ฮะเนื้อหาเก่ามาก ไม่ทราบปีครับน่าจะเป็นปีนะฮะลึกๆหน่อยนะครับนี่ครับ นะครับความเก่าความแห้ง อุ้ยเนี่ย นี่ฮะหลวงปู่ทวดครับเลี่ยมขึ้นคอได้เลยนะครับผมนี่ฮะ พระดูง่ายสบายตาครับ นี่ฮะ เลี่ยมขึ้นคอได้ครับไปไหนมาไหนเดินทางไกล นึกถึงบารมีหลวงปู่ทวดครับ450 บาทครับอันนี้นะฮะหลวงปู่ทวด เนื้อว่านนะครับแม่หน้าเข้มขลังมากเลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับ450หลวงปู่ทวด นี่นะครับ รายการที่18ไปรายการที่19ครับ อันนี้พิมพ์นิยมครับนิยม นี่ฮะ โอ้ พระ สวยเดิมเลยครับนี่ฮะ พิมพ์นิยมพิมพ์นิยมเอา450ครับผม นี่ฮะขออนุญาตเปิดที่450ครับพี่ๆได้ดูแล้วนะครับนี่สนใจ หรือชื่นชอบไงก็โทรปิดได้ครับ450ดูนะฮะใต้ฐาน เนี่ยธรรมชาติเขาล่องรอย การตบด้วยตะไบแบบเก่าๆนะฮะตะไบจะกลืนกันหมดแล้วนะครับ นี่ครับเก่าคลาสสิกจริง พิมพ์นิยมนะครับ นี่ฮะ450รายการที่19ต่อไปรายการที่20ครับ20นี่ครับ อันนี้เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นผมไม่ทราบปีนะฮะนี่ฮะไม่ทราบปี และไม่ทราบรุ่นด้วยนะครับดู นี่ฮะพระน่าจะค่อนข้างใช้มาครับ นี่โอ้โหดูความเก่า ดูใบหน้านะครับนี่ครับ นี่ฮะ ดูตัวตัดนะครับนี่ครับตัดบีนะครับ เหรียญค่อนข้างจะบางครับไม่หนาเท่าไหร่นะครับ แล้วด้านหลังครับมีบ่าหูด้วยนะครับนี่ฮะ เห็นไหมครับบ่าหู ตรงนี้ฮะ ไล่แบบยันคมๆเงี้ยนี่ กี่บาทครับเอา400นะครับเหรียญจานฟั่นนะฮะนี่ฮะเอา400ไม่ทราบรุ่นนะครับนี่ได้มาอย่างนี้นะครับไม่ทราบรุ่นเอา400 บาทครับต่อไปรายการที่21ครับ21นี่ฮะ21หลวงพ่อเงินสร้อยสังวานนะฮะ นี่ฮะสร้อยสังวานจีวรลึกๆหน้าตาคมๆ ชัดเจนครับผ้าองค์นี้ดูนะฮะความเก่าสา สนิมตามซอกแล้วก็ริ้วจีวรฮะ นี่ฮะเป็นธรรมชาติการแกะ หุ่นเทียนนะครับแล้วก็ดูใต้ฐานนะครับ นี่ฮะร่องรอยการเทโลหะแล้วจุดเดือดยุ่งๆเป็นธรรมชาติมาก นี่ฮะสร้อยสังวาน โอ้พายอย่างเงี้ยต้องจัดแล้วครับน่ารักจริง นี่เอา500ครับผมนี่ขออนุญาตเปิดที่500นะครับ ดูครับพระเห็นไหมสันทัดน่ารักจริงนี่ฮะ น่ารักครับผมเอา500 บาทรายการที่21ต่อไปรายการที่22ครับนี่ครับ นี่เป็นพระสมเด็จครับ สภาพอาจจะ นี่ฮะค่อนข้างที่จะใช้มาหน่อยครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยนะครับ นี่ฮะพระสมเด็จดูนะครับพระจะมี นี่ฮะการเซตตัวหรือแอน งอบิดงอครับเป็นธรรมชาติของจริงๆครับ เรามาดูเนื้อหากันนะครับ เห็นไหมครับเนื้อหา ดูนะครับ เนื้อหาความแห้งความ เก่าการแตกลานนี่คือธรรมชาติขององค์พระนี่ฮะ ด้านข้างดูด้านหลังนะครับ นี่เนื้อหาเก่าจริง เนี่ย เอา400ครับนี่ฮะสมเด็จนะครับดู แอนนิดๆนะครับนี่ฮะ นี่ครับ400 บาทครับรายการที่22ต่อไปรายการที่23ครับ23หลวงพ่อกวยครับอันนี้ นี่ฮะหลวงพ่อกวยตัวจริงนะครับนี่ฮะ พระดูง่ายสบายตาครับเป็นพระรูปเหมือนหลวงพ่อกวยครับ นี่พระดีปีลึกนะครับดูนะครับใบหน้าท่าน ดูผงดูธรรมชาติดูความเก่านะครับนี่ฮะ เห็นไหมครับ โอ้โหดู ข้างหลังครับเนื้อเนี่ยสวยจริงๆครับนี่ฮะหลวงพ่อกวยครับนี่ฮะ สุดยอดเลยครับหลวงพ่อกวย นี่ฮะ หลวงพ่อกวยเอา500ครับขออนุญาตเปิดที่500ครับนี่ฮะ นี่ครับพระค่อนข้างหายากครับรายการที่23ครับ500 บาท ต่อไปรายการที่24ครับ24นี่พ่อด้านท้ายครับ นี่ฮะก้นอุอันนี้น่าจะออกต่างวัดครับ ไม่แน่ใจว่าออกต่างวัดหรือเปล่าแต่ผม ดูความเก่าแล้วดูเนื้อเขานะครับนี่ฮะอมเขียว ดูใบหน้านะครับนี่ฮะน่าจะออกต่างวัดจริงๆครับ นี่ฮะพ่อด้านท้ายนะครับ โอ้โหดู นี่ฮะความเก่าดูเนื้อหานะครับ ธรรมชาติจริงนี่ฮะ พระองค์นี้ได้อายุจริงครับดูนะครับ นะครับนี่ฮะ ร่องรอยตะเข็บประกบนะครับ แล้วอุนะครับอุเนี่ย อุแกะเป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะ ข้างในอุก็จะมีเขาคาบขี้เบ้าคาบดินเบ้านะครับ เห็นไหม อู้เรา เนื้อหานี่ปึ๊กจริงๆฮะนี่ฮะ อันนี้ขออนุญาตเอาเปิดที่เอา900นะฮะนี่ฮะนี่ขอ ราคานิดนึงครับเพราะว่าพระองค์นี้นี่ฮะ บุกมาด้วยความชอบเลยครับเนี่ยเห็นแล้วนี่ครับ เห็นไหมครับ โอ้น่ารักจริงๆ900 บาทราคานี้ผมว่าสุดยอดแล้วครับไม่แพงนะครับผม ต่อไปรายการที่25ครับ25 25นะครับนี่อันนี้เป็นเหรียญหล่อครับ หรือเป็นหล่อหลวงปู่สุขนะครับปากคลองมะขามเท่านะครับเป็น เขาเรียกว่าเนื้อทองเหลืองนะครับเนื้อทองเหลือง ทองเหลืองข้างเรียบครับไม่มีกระหนกนะฮะนี่ฮะ ข้างเขาจะเรียบแล้วดูนะครับ เห็นไหม นี่คือธรรมชาตินะครับเนื้ออมเหลืองแบบเขียวๆเก่าๆซีดๆอย่างเงี้ยนี่ครับ นะครับ นี่นะฮะ แล้วดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะมีร่องรอยการตบแต่งตะไบครับนี่ฮะ นี่โอ้โห นี่ฮะ เก่าจริงๆพระองค์นี้นะโอ้โห นี่ฮะส่ององค์จริงแล้วโอ้โหมันมากครับพระองค์นี้ นี่ฮะเห็นไหมธรรมชาติครับเนี่ยเป็นหล่อ นี่ฮะหล่อโบราณ อันนี้600 บาทครับขออนุญาตเปิดที่600 บาทนะครับหลวงปู่สุข ประภามณฑลข้างเรียบเนื้อทองเหลืองนะครับรายการที่25ต่อไปรายการที่26ครับ26นะครับอันนี้เป็นพระกิ่งนะฮะพระกิ่ง นี่ครับ พระกิ่งนี้ผมเห็นปั๊บผมชอบทันทีเลยนะฮะซื้อมา ให้พี่ FC นะครับเผื่อชื่นชอบสนใจยังไงก็นี่ฮะโทรมาปิดได้ครับ อันนี้เป็นกิ่งไม่ทราบที่นะครับนี่ฮะผมได้มาผมไม่ได้ค้นหาได้ อะไรนะครับแต่เนี่ยซื้อมาด้วยความชอบเป็นพระกิ่งเนื้อนวะเก่าครับนี่ฮะ แล้วพิเศษก็คือพระองค์นี้จะเป็นก้นเงินนะฮะก้นเงิน เห็นไหมครับ อันนี้จะตอกด้วยนี่ครับเห็นไหมดอกจันนะฮะดอกจัน แล้วมี number นะฮะนี่ฮะ number นี่ก้นเงินนะครับนี่ครับ ก้นเงิน number ก็ อะไรเนี่ย นี่ฮะน่าจะเป็น ตัวนะแล้วก็403อะไรนะครับ นี่ฮะเป็นก้นเงินนะครับ ก้นเงินนวะ โอ้คลาสสิกมากดูตามซอกเห็นน้ำทองอยู่ครับ องค์นี้แท้ครับแต่ไม่ทราบที่จริงๆว่า เป็น ที่ไหนนะครับ อันนี้ นี่ฮะ ขออนุญาตเปิดที่เอา 1,500 บาทนะครับอันนี้ก้นเงินนะฮะนี่ครับ พระกิ่งนะครับก้นเงิน นี่ฮะ โอ้คลาสสิกจริงๆ 1,500 บาทรายการที่26ครับต่อไปรายการที่27ตะกรุดเงินครับนี่ฮะตะกรุดเงิน ตะกรุดเงินเก่าๆเนี่ยดูจานนะฮะโอ้โหปึกเลยฮะ ตะกรุดเงินเก่าจานเก่า นี่ครับ ผมว่าน่าจะ ที่มาที่ไปดีครับไม่งั้นเจ้าของพระไม่เลี่ยมใช้อย่างนี้เลยครับนี่ฮะ ตะกรุดเงินเก่าเนี่ย นี่ครับ หายากครับตะกรุดเงินเก่าเนี่ยเอา600 บาทครับ นี่ฮะเก่าจริงครับนี่ ดูนะครับเงินจะกลับดำแล้วนะครับนี่เห็นไหม เงินกลับดำแล้วครับนี่ฮะ เก่าไม่เก่าธรรมชาติเงินนี้ต้อง ความเก่าเขานี่คือออกดำเลยครับอันนี้ตะกรุดเงินครับ600 บาทรายการที่27นะครับต่อไปรายการที่28ครับรายการสุดท้ายนะครับอันนี้ผมได้ หลวงพ่อปานขี่เม่นมาครับองค์นี้นะฮะ นี่ครับพุ่งตรงเลยครับว่าพระองค์นี้นี่ เนื้อสวยมากๆครับแล้วก็สวยเดิมๆครับ นี่ฮะ ดูครับเม่นเขานะครับอ้วนตึ๊บเลยนะดูองค์พระดู ความเป็นธรรมชาตินะครับเม็ดบัวเด้งๆครับเนี่ย เห็นไหมครับ ดูนะครับ จะดูฮะเนื้อนะครับนี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับสวยจริงๆครับนี่ฮะดู นี่ฮะ วงแขนลึกๆนี่ครับ หลวงพ่อปานนะฮะ ขี่เม่นครับผมจะให้ดู อุดผงแล้วก็ด้านหลังครับพระฟอร์มหนาอยู่นะครับนี่ฮะ เห็นไหมครับ ดูด้านหลังนะครับนี่ครับ ดูนะครับผง เห็นไหมครับ การอุดผง นี่ฮะ แล้วดูด้านหลังนะครับ นี่ครับเม็ด แร่เม็ดกรวดนะครับนี่โอ้โหดูง่ายเลยครับนี่พระอย่างเงี้ยเห็นไหม เห็นไหมครับ โอ้พระอันนี้ต้องจัดแล้วครับนี่ฮะ นี่ฮะ ด้านข้างเห็นไหมครับ ร่องรอยการ กด ลงไปแล้วร่องรอยการคลูดของมวลสารนะครับให้เห็น นี่โอ้โหรายการสุดท้ายนี่ เด็ดมากครับนี่ฮะขี่เม่นนะครับขี่เม่นดูข้างหลังนะครับเห็นไหม เนี่ยดูบริเวณเนี้ยเม็ดกรวดเม็ดแร่ นี่ฮะรอยเขาเรียกว่าแร่เม็ดกรวดหลุดหรือว่านหลุดหรือเม็ดแร่หลุดนะครับเนี่ย แล้วผงดูอีกทีนะครับเห็นไหม อุดแบบธรรมชาติมาก ไม่ได้อุดแบบเยอะทะลักทะล้นนะครับนี่ฮะ นี่ครับหลวงพ่อปานนะครับนี่ขี่เม่นสวยเดิมๆครับดูนะฮะ เห็นไหมตำหนิตรงนี้ก็มีนะครับนี่ฮะ นะครับเขาเรียกว่าในพิมพ์นะครับเนี่ยบัวเด้งๆเนี่ย นี่ครับ นี่ฮะธรรมชาติสวยงาม นี่ครับ หลวงพ่อปานนะครับขออนุญาตเปิดที่เอา 1,100 บาทครับนี่ฮะขอ กำไรบางๆนะครับนี่ครับ 1,100 บาทสวยขนาดนี้โอ้โหต้องจัดแล้วครับดูนะฮะ โอ้โหดู นี่ครับหลวงพ่อปานขี่เม่นนะครับสวยเด้งๆคมๆชัดๆเนี้ย เห็นไหมครับเนื้อ โอ้โห 1,100 บาทนี้ราคานี้สวยงามจริงครับ ก็ประมาณนี้ครับผมหากพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจหรือชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับผมก็ อย่าลืมโทรมาสอบถามโทรมาปิดกันได้ครับที่ นี่ครับเบอร์นี้เลย 0892141595 ครับนี่ครับ นี่ฮะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ วันนี้โจแจนพระเครื่องนะครับขอลาไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ